สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งโขงด้วยนะคะ เจอกันเหมือนเดิมนะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันพฤหัสที่ 4 มีนาคม 2564 เนาะ เรามาดูย้อนหลังกันก่อนนะคะ ว่าผลออกอะไรวันจันทร์ที่ 1 มีนาที่ผ่านมานะคะ ผลออก 6 ตัวจะเป็น 89 98 87 นะ 3 ตัวก็จะเป็น 887 98 887 98 นี่ค่ะ นี่เด้งบนเด้งล่างนะคะ นี่ 87 98 เนาะ เด่น 8 นะคะ นี่เด้งบนเด้งล่างเลย นี่นะคะ เฮงเฮงปังปัง <laughs> ใครที่ตามก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย อันนี้พี่น้องเน้นให้เลยนะ 87 แต่ว่า 89 ไม่ได้เน้นสีให้ แต่ว่าเด้งบนเด้งล่างนะคะ ส่วน 3 ตัวดูสิ เสียดายมากเลย จับ 4 ตัวโต๊ดจับ 78 77 นะ แต่ดันเป็น 88 น่าจะเป็น 77 เนาะ 877 อ๋อ นี่สลับกันนะคะ นี่ 77 เสียดายมากเลยนะคะสำหรับ 4 ตัวโต๊ดเนาะ แล้วก็ 3 ตัวด้วยนะคะ ดูสิ ดันเป็น 877 นะคะ พี่น้องจับให้ไม่ได้จับ 887 <laughs> ผิดพลาดไป โอ้เสียดายมากๆเลยค่ะ อันนี้เสียดาย 8 887 ให้ 78 ให้ 877 ไปนะคะ แต่ว่า 2 ตัวเด้งบนล่างนะคะ 89 87 98 นะ นี่เด่น 8 นะ ทีนี้ก็ไม่รอช้านะคะ มาเฮงกันต่อของวันพฤหัสที่ 4 นะ นี่พฤหัสที่ 4 นะคะ พี่น้องให้เด่นที่ 6 แล้วก็ 7 นะ 6 แล้วก็ 7 เด่นนะคะ จับคู่จะมี 62 63 68 73 76 79 นะคะ ชุดรองก็จะเป็น 3 4 3 8 3 1 4 7 4 8 แล้วก็ 41 นะคะ อันนี้ 4 ตัวโต๊ดจับให้ 3 6 7 9 7 4 3 1 6 2 3 6 3 7 6 8 1 4 3 4 6 8 4 7 นะคะ นี่ชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะส่วน 3 ตัวตัดได้เลยนะคะ 6 7 9 431 236 768 434 6 847 นะคะ อันนี้ตัดได้นะคะ 3 ตัวนะ หรือถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้ลองหมุนเองก็ได้นะคะ หมุนเอง หมุนเองในนี้ หรือจับหมุนจับคู่เองในนี้ก็ได้ อาจจะเป็น 6273 นะคะ 63 6379 มีแล้วนะคะ 6338 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองจับเองก็ได้นะคะ อยู่ในนี้เลยนะสำหรับ 4 ตัวโต๊ดนะคะ 4 ตัวโต๊ด แล้วแต่ชอบแบบไหนลองจับดูเองได้เลยนะ ทีนี้ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนี่ 6 นี่จัดหมดเลยนะคะ 62 63 68 นะ ไอ้ 68 นี่ไม่รู้ว่าดวงชะตาจะเป็นอีกไหมคะ หลายงวดแล้วนะ ที่ให้ 68 มาแล้วมันก็จะมีเสียบกลาง มันจะมีอะไรมากั้นกลาง ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะมีอะไรมากั้นกลาง 6 กับ 8 พี่น้องอีกหรือเปล่านะ 6 กับ 8 นี่ลองดูนะคะ 68 นี่อาถรรพ์จริงๆ ถ้ามันมีอะไรมากั้นกลาง 68 พี่น้องอีก ก็จะไม่ให้แล้วนะ 68 เนี่ย ทีนี้ 7 ก็เหมือนกันนะคะ จัดเลยค่ะ 73 76 79 นี่ 47 นะคะ 31 41 นี่ค่ะ ที่ให้เน้นเด่นนะคะ ที่พี่น้องชอบด้วยนะคะ แล้วก็ตามที่เด่นมานะคะ ตามชุดตามสูตรนะ จะมีเด่นตามนี้เลย 62 63 68 73 76 79 นะคะ 47 31 41 นะ นี่ที่เน้นๆนะคะทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะ 6226 6336 นะ 4774 7337 นะคะ ต้องกลับด้วยนะก็วันพฤหัสนี้ก็ขอให้เฮงเฮงเด้งบนล่างอีกนะคะ ขอให้ 3 ตัวแตกเถอะเนาะของวันจันทร์ก็เฮงกันไปนะคะ นี่เด้งบนล่าง อุ้ยดีใจสุดๆเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยเข้าเด่นเลย เข้าชุดเด่นเลย แต่ว่าเสียใจผิดหวังตรงที่ 877 มันดันเป็น 887 แค่นั้นแหละ โอ้ย เนาะ นี่ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งวดนี้เอาใหม่นะคะ งวดนี้เอาใหม่ คิดว่าคงจะอยู่ในนี้แน่นอนนะหวังว่าลาวพัฒนานะคะทางรัฐบาลลาว ขอให้มาอันนี้เถอะนะคะ ขอให้หมุนหมุน จับวางให้มันถูกที่หน่อยเถอะนะคะ จับวางให้ถูกที่หน่อย เอาเหมือนงวดที่ผ่านมาวันจันทร์นี่นะ 87 กับ 89 98 เนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะ ลงปุ๊บจะได้อัปเดตดูก่อนปั๊บเลยนะ รวดเร็วทันใจนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนวัน อังคารนะคะ ก็ปังนะ ใครดูบ้างเอ่ย ดาวโจนส์เข้า 3 ตัวนะคะ ให้ 125 ไป แล้วก็ 25 เน้นๆเลย ออก 152 นะคะ ออก 152 บนนะ 152 แล้วก็ 2 ตัวด้วยนะคะ สามารถดูคลิปได้นะสำหรับดาวโจนส์เดี๋ยวพี่น้องลงหวยลาวให้เสร็จก็ประมาณ 5 ทุ่มเวลาไทยนะคะ 5 โมงเย็นของเวลายุโรปนะคะ ส่วนบ้านเราไทยก็จะ 5 ทุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะลาวพัฒนาเราจะต้องชนะอีก เราจะต้องชนะอีกนะคะ บนล่างอีกเหมือนเดิมนะ ขอให้ทุกคนได้รับทรัพย์อีกนะคะ หวยลาวพัฒนานะ และเรามาลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ